สวัสดีครับผม วันนี้คุยกันนะครับ เรื่อง วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถล่มแชร์ถล่มเชียร์ให้อีหลาครับผม มื้อ วานนี่เพิ่นไป หมอลำไอดอลเนาะ ผมเห็นตอนแรกตกใจ นึกว่าแตะลำแพนเนาะเว้ยคือกันคือโพดเว้ย เห็นเพิ่นมัดผมคือลำแพนโอ้ยว่าแต่ผู้เดียวกัน บ่ว่าแต่พ่อโจเด้ เอฟ ซี คือกันเด้ทุกคนคือกันเขาว่าเอ้า บ่คือลำแพนกันแต่ ทุกคนเห็นก็ตะลึงเนาะว้าว่าแต่ผู้เดียวกันเลย เนาะอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เห็นว่าแต่ ผู้เดียวกันตาฮักตัวละเพิ่นหลายเนาะ คือก็คือโพดคือโพดเนาะว่าแต่ ลูกสาวพ่อโจอีหลีตัวนี่ว่าซั่น ครับความน่าฮักของนางนะครับ ลูกสาวแห่งชาติ ทั่วโลกเนาะ ยี่สิบแปดนี้อย่าลืมครับถล่มเชียร์ถล่มแชร์กันครับ กับสาวน้อยคอยฮักนะครับผม ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับพี่หลาเฮา ครับ ทางช่อง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เรื่องผมติดตามสาวน้อยตั้งแต่ ผู้นี้ ก่อนพ่อแหลมสิมาอยู่นี่ ตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ยังรู้จักอยู่เด้ อืม ครับ ฝากครับฝากวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เชียร์ลูกสาวครับผม สาวน้อยคอยฮักจังหวะลำเพลินนะครับ เอ้ ใจฮ้อนใจฮ้อนอยากฮอดไวๆไหม อยากฟังแล้ว เปิดให้เครื่องเสียงรถเนาะ ตึมๆไม่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับบอกเรื่อง ความเป็นตาฮักของอีหลาเฮาเนาะอืม อย่าลืมเด้อครับยี่สิบแปดนี้ ซอยกันเฮา เอฟ ซี อีหลาทุกคนครับสวัสดีครับ